ตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรงได้ ตัดชุดได้ ปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่หดไม่ตกสี ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ ผ้าเกรดพรีเมียม ผ้าพรีเมียมสีชมพู ปูกาวให้เรียบร้อย ยาวหนึ่งเมตรกว้างเมตรแปดสิบ เอาไปตกแต่งได้เลย รหัส
เลขประจำตัวสี่สี่
สี่สี่พาราเจ็ดสามศูนย์
เลขประจำตัวสี่สี่พาราเจ็ดสามศูนย์
ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ ผ้าทออย่างดี ตัวนี้ก็เป็นมณีนพเก้า มณีนพเก้าสวยๆ สีเขียวเหนียวซับ ปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืดไม่หดไม่ตกสี อุ้ยสวย ยาวหนึ่งเมตรกว้างเมตรแปดสิบ เข้ามาแล้วแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้แม่ค้าด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจรัวๆให้แม่ค้าด้วย ผ้าสวยๆผ้างาม